เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแฟนๆ ติดตามเชียร์และซัพพอร์ตอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับคู่ของพระเอกรูปหล่อตงตงกฤษกรและยูทูบเบอร์สาวเบสคำสิงห์ที่ไม่ว่าทั้งคู่จะไปไหนจะทำอะไร ก็มักจะมีแฟนๆ ตามติดตลอด รวมถึงทั้งคู่ยังชอบเซอร์ไพรส์เสิร์ฟช็อตความหวานให้กันและกันอยู่เรื่อยๆและเมื่อไม่นานที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้ควงแขนกันไปออกรายการร้องเพลงดังรายการหนึ่ง งานนี้ทำเอากระแสรายการตีกลับไม่น้อย เมื่อชาวเน็ตหลายคนออกมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ผ่านทวิตเตอร์โดยบอกว่าจริงๆชอบดูรายการนี้มาก แต่พอคู่นี้มาก็ไม่อยากดูเลย แต่ในมุมกลับกันก็มีแฟนๆที่ชื่นชอบ และชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ระหว่างที่อยู่ในรายการโดยชาวเน็ตบางคนได้ออกมาคอมเมนต์วิจารณ์อย่างดุเดือดถึงพฤติกรรมของเบสรักวนี หลังจากที่ควงคู่มากับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรมาร้องเพลงในรายการร้องข้ามกำแพง โดยชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของฝ่ายหญิงว่าเบสไม่น่ามาเลย โอ๊ย เบสคลั่งรักจริงๆ จับมือกันเต้นตลอด เบสกินเม็ดมั่นเข้าไปเหรอคะ ผู้หญิงน่ารำคาญ ยิ่งดูยิ่งไม่ชอบเบสเอาผู้หญิงไปเก็บเหอะ ไม่ใช่ติ่งผู้ชายนะ แต่ผู้หญิงเวอร์มากเวอร์ตลอด ไม่แปลกใจที่พี่ตงๆบอกบางทีก็เหนื่อย แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนที่เข้ามาวิจารณ์เบสรักวนีในทางลบว่าเบสมีความเป็นตัวเองสูงค่ะ น้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วถ้าใครติดตาม YouTube นางก็ entertain ดูเพื่อความบันเทิงเนอะ หลายคนบอกว่าเบสเยอะเกิน เขาเป็นคนแบบนั้นให้ทำไง เขาก็น่ารักของเขาล้นๆดีออกจะจริงใจด้วย และล่าสุดเบสคำสิงห์ก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความตัดพ้อหลังโดนดราม่าอย่างดุเดือดโดยระบุว่าไม่ต้องห่วงนะ อาจมีน้ำตาเป็นบ้างบางเวลาที่ใจท้อถอย ซึ่งภายหลังการโพสต์ก็มีแฟนคลับที่เข้ามาส่งหัวใจกันแบบรัวๆหลังโดนวิจารณ์ว่าทำตัวน่ารำคาญกลางรายการ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ